คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้วที่สำนักงานกสทช.ส่งจดหมายแจ้งเตือนเป็นครั้งที่ 2 ไปยังผู้บริหารของค่ายโทรศัพท์มือถือนะคะหลังจากพบว่ายังกำหนดโปรโมชั่นในค่าโทรศัพท์เกินนาทีละ 99 สตางค์ค่ะซึ่งผิดจากที่ประกาศที่กสทช.ได้ประกาศบังคับใช้ไว้ก่อนหน้านี้ค่ะกสทช.ส่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลล่าสุดวันนี้พบว่ามีโปรโมชั่นของเครือข่ายโทรศัพท์รวม 99 โปรโมชั่นแบ่งเป็นเครือข่าย AIS 66 โปรโมชั่นและ DTAC 33 โปรโมชั่นที่กำหนดราคาเกินนาทีละ 99 สตางค์ไม่เป็นไปตามประกาศของกสทช.ที่กำหนดให้โปรโมชั่นค่าโทรศัพท์ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมปีนี้นะคะจะต้องไม่เกินนาทีละ 99 สตางค์ นายถากรตันทสิทธิ์เลขาธิการสำนักงานกสทช.ระบุว่าเมื่อทั้งสองบริษัทยังไม่ปฏิบัติตามวันนี้จึงออกจดหมายแจ้งเตือนเป็นครั้งที่ 2ขอให้ปฏิบัติตามภายใน 7 วันและหากยังไม่ดำเนินการตามประกาศสำนักงานกสทช.จะเพิ่มค่าปรับมากกว่าอัตราปัจจุบันที่คิดวันละ 100,000 บาทขณะเดียวกันหากผู้บริโภคคนใดที่ถูกคิดค่าบริการเกินนาทีละ 99 สตางค์กสทช.ขอความร่วมมือให้ร้องเรียนไปที่สายด่วนกสทช. 1200 เพื่อนำไปสู่กระบวนการแก้ปัญหาและคุ้มครองผู้บริโภค